สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายเลยแม้แต่น้อย คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อคุยกับเพื่อน เพื่อนๆเคยได้ยินไหมล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อาชีพเดียวอยู่ไม่ได้ เราต้องมีอาชีพที่สองอาชีพสำรองอาชีพเสริมอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่เราจะได้เงินมามากขึ้นมาเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัว โอเค พอพูดแบบนี้ก็คือเราต้องการเงินมากขึ้น หลาย ๆ คนเลือกที่จะไปหางานออนไลน์ ให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ การหางานออนไลน์เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำงาน ไม่ว่ากำลังทำงานเริ่มงานยังไงก็แล้วแต่ ถ้าคุณต้องสำรองเงินไปก่อน อันนี้คือมิจฉาชีพ ให้เลิกเลย หยุดอย่าจ่ายเงิน เก็บเงินไว้ หลาย ๆ คนที่อยากจะขายของออนไลน์โอเคฉันอยากจะขายครีมอยากจะขายเครื่องสำอางก็ดี แต่ว่ามีคู่แข่งเยอะนะ ฉะนั้นคุณต้องทำการบ้านให้ดีๆ อ้าวท่านพูดมาแบบนี้ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรดี ผมขอแนะนำแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้จริง ๆ มันมีมานานแล้ว มันมีโรงเรียนฝึกอาชีพ ถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยที่ผมรู้จักก็จะเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดง1และ2เขาสอนอะไรบ้าง เขาสอนช่างซ่อมรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบ้าน แอร์เครื่องปรับอากาศนะ แอร์รถยนต์ ไฟฟ้ารถยนต์ ตัดขนหมา ตัดผม อาหารไทย อาหารยุโรป โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และก็ยังมีภาษาต่างประเทศ ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ใครที่อยากจะ upskill ลองไปเรียนดู สมมุติว่าเอ้ยคุณชอบงานช่างนะ คุณไปเรียนซ่อมแอร์ คุณแค่มาล้างแอร์เนี่ย สมมุติว่าตัวหนึ่งคุณคิด 400 บาท วันเสาร์ทำ4ตัว อาทิตย์ทำ4ตัว ใครจองคิวจดจดจดไว้ 4 ตัว 4 1 4 2 8 4 2 4 4 16 วันละ1,600เสาร์1,600อาทิตย์1,600เสาร์อาทิตย์3,200เงินมันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่เชื่อเถอะมันช่วยคุณได้แน่ และถ้าคุณมีลูกค้ามากพอ คุณตั้งใจทำให้เขามากพอ คุณอาจจะไม่ต้องทำงานประจำเลยก็ได้ คุณอาจจะมาทำตรงนี้เป็นอาชีพจริง ๆ จังๆ ได้เลย หลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเบื่อเมืองไทย ฉันอยากจะไปยอมไปเป็นผีน้อยเกาหลี คุณก็ไปเลยไป และคุณก็ไปเป็นแรงงานที่ไร้ฝีมือ ไม่มีประโยชน์ ลองคิดภาพว่าสมมติคุณไปเรียนตัดผมมา ถ้าคุณจำเป็นต้องไปคุณไป แล้วคุณไปตัดผมให้คนไทยในเกาหลี คุณก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก คุณลองคิดภาพตามผมนะ เราทำงานตกเย็นเลิกงานกินเหล้าเสาร์อาทิตย์กินเหล้าเครียดไปหายืมเงินคนอื่น บางคนเครียดกลัวเมียจะหนีกลัวผัวจะหนีไปดูดวง ค่าดูดวงครั้งเท่าไหร่อาตีไปครั้งละ100พอ หมายความว่าไงหมายความว่าหมอดูเนี่ยพอเขาเรียนมา อาชีพเสริมของเขาเนี่ยเขาทำงานที่ไหนก็ได้มีคนโทรมา โทรมาคุยโทรมาดูดวง ถ่ายรูปมือ บอกวันเดือนปีเกิด เขาทำนายได้ เขาได้เงิน100ถูกไหมครับ นี่ไงอาชีพเสริม ผมถึงอยากจะเอามาเสนอ เอามาพูด เอามาคุย เอามาบอก และมันไม่ได้มีแค่โรงเรียนฝึกอาชีพโรงเรียนเดียว มันมีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย พอคุณไปพัฒนาฝีมือแรงงานมันมีอบรมฟรีด้วย พอคุณไปอบรม คุณก็มีสิทธิ์สอบ สอบเพื่อรับรองว่าคุณมีฝีมือไง คุณจะไปทำงานเมืองนอกก็ได้ เพราะว่ามีใบตรงนี้มาให้คุณแล้ว โรงเรียนฝึกอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพ โรงเรียนสารพัดช่าง พวกนี้ชอบอะไร อะไรที่เหมาะสมกับตัวเอง เราอยากเรียนรู้อะไรไปเรียน ค่าเรียนเนี่ยประมาณ 160 บาท 180 บาท ไม่น่าจะเกินนี้ ถูกมากๆ ไปเรียนเพื่อ upskill ตัวเอง ไปเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเรียนจบอะไรมาไม่เป็นไรป.6 ม.3 ม.6 อะไรก็แล้วแต่ ไปเรียนได้หมด เขาไม่ได้ต้องการวุฒิการศึกษาพื้นฐานของคุณหรอก ถ้าคุณสนใจคุณไปเรียนได้เลย ไม่สูงก็ต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะเหนื่อย เหนื่อยอะไร เหนื่อยวิ่งยืมเงินคนอื่นไง ฉะนั้นพัฒนาตัวเองกันเถอะ เรามาหาความรู้ให้กับตัวเอง มาติดอาวุธทางปัญญากันเถอะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ผมรบกวนแชร์ให้คนอื่นรู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ